สวัสดีครับผม The NTV Cash Gamer นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Spin t e Save c o n v i n t i o n แบบ Story กันนะครับตามให้สัญญาว่าเดี๋ยวจะมาแคสให้ดูกันนะครับอออโอเคโอ้โหรับอืมแดกอาหารล้วมึงแดก What วัตถุไอทีวะเนี้ยนี่คือแซมฟรเซอร์นะฮะฟรเซอร์มั้งต่จะไม่ผิดแซมเป็นคนอารมณ์ร้อนนะจะบอกไว้เลย

แ,แซมมุกนั้นเคยเป็นอาหารนะฮะ like ได้เดีย๋ยวฉันจาัดก,การเอง like days, อย่าพูดนะเดีย๋ยวฉันทำเองนะโอะมนมา,ากเลยกูตบหน้าควา่ำเลยอีดอกอย่าประด่าฉันอย่างนี้นะฉันไม่ชอบเลจ ไม่สไลด์แล้วมันไม่เท่โชว่โคเวอร์ครับกดคีขวาโชวตามได้สองไปแล้วนี่แล้วก็นี้แล้วก็กดสเปกบาร์ชูโชูโชูโชู่ชูโชูโชู่ชู่ฟังไอ้ยันน้ำมันไปก่อนเอาละทุกคนตอนนี้ฉันพร้อมแล้วเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้โหก็เป็นกโกคันฮือ พ่อจา10ปีต่อมาไหมวะ10ปีก,กูือว่า10ปีที่แล้ว20ปีที่แล้วดูหน้าแซมก่อนเออหนุ่มกว่าเดิมน่าจะเป็น10ปีที่แล้วมั้งกูไม่รู้เป็นไหนหรอ่ะลูก like ไม่รู้เหมือนกันแต่้็จู่ๆมันก็มืดแต่ว่าน่าจะเป็นอ่าเปิดไฟแซมไข่เล็กมากเลยทุย หลับนะลูกนะฝันดีจ้ะนอนได้แล้วลูกไม่ต so ้องห่วงพ่อหรอกพ่อดูแล s dark, <S ก้นตัวเองได้เหรอคะพ่อ <Okay. S 1> ฉันรู้แล้วค่ะเปิดไฟ แต่สัญญานต้องหลับโอเคตามมาฮะ <c oughs> โอ้ยเวลามากเลย <c oughs> แต่ยี่งเซีนทำเนี่ยก็เพื่อลูกกับเมียของตัวเองนะฮะใครเล <c oughs> ่นอ,อ๋อเกมที่มันให้ทดลองนะฮะ <c oughs> <c oughs> เสียงอะไรอะ่ะกุงเงอนะเงียบอยู่นิ่งๆไม่นิ่งเดี๋ยวกูตเตบหลับหลับเฮ้ยมีสูงได้ด้วยวหะอ๋อเออ,เอ,อนะกูลืม เฮ้ยมีโดนเลยสืมไาใส่เกเหี้ยสิ่งไรอะเซเวลามาเลยเดี๋ยวขอลคลิกนะฮะโอเคแม่งมากันต่อแล้วนะฮะ oh, อคอนทัวร์ขึ้นนั่งนะฮะนั่งยองๆเลยนะม,ม,มาไว้ครับ กดเซตไม่ได้ไม่ใช่เหมือนชุดในแบบ d i s ซ b l e o f f นะฮะไม่ต้องมาร์กยิงมั่งเลยได้ไหมกดซีทำไมวะเข้าไปใกล้ๆแล้วลากันมาเฮ้ยดิมาร์กมาร์กกด E ปิวปิวหลับไม่ใช่เชื่อนะดิเซอร์ดิกเกิลจะไม่มีเสียงเอ้ยตะกี้ยังไม่มีเสียงอยู่เลยอะไรวะจูจูไม่เส,ส,สียงอะโหปะล่ะดิเซอร์ดิกเกิลกูเออทางนี้ดิ ล like wait wait. Wait ุยลุยลุยเข้าไปเฮไปอี๋มันหวยเลยเวยเว้นเว้นเวยเลยกดอีไม่ได้นะเพราะยังไม่ขึ้นตัวแดงทำการยิงสดแม่งเลยอุ้ยยิงเชี่ยไม่ได้ โอโ้โหโอ้โหแ่นั้นจริงมึงอะไรฮะอะไรอะไรอืมอะไรมาดิยมานี่ตุ๊ดนี่ว่าแสดฟอ l โล่ h ิมตามเขาไปทีบแม่งเลยสัตว์ทำอะไรทำอะไรโอ้ยเลือดสาด อืมไอ้กากอืมอืมตกหน้าถอดแม็กต่อยกร้บ,บีบคอบอกคำจริงมาทั้หมดฉันไม่รู้ไอ้แม่เย็ดอ๋อไม่รู้เหรอไม่รู้เหรอไม่รู้ใช่ไหมบอกรู้ไหมบอกกูมาโอเคจะก,กูบอกแล้วก็ได้มีคนมาจ้างฉันทำงาน spinning disciple แล้วนายก็รับจ้างมันซ้ำซินนะเพื่อฉันไม่บอกเลยแม้มากกว่าริ้วแลไ้เล่นกับโถสซ่วมแล้วกันโถชฉี่ไม่บอกเหรอมึงไม่บอกเหรอจะบอกไหม ฉันเนี่ยแค่รับจ้างไปขับรถชนพ่อของนายก็เท่านั้นเอ้ยแม่ของนายก็เท่านั้นแล้วนายได้เงินไปเท่าไหร่หลายอย่างาทุกสิ่งทุกอย่างฐา,งางนุงฐานะกูได้หมดแลหละอ๋อเหรอนี่ไงละมึงอืมปลด,ดล็อกแตมโอ้ไอ้ยาน,น,นั่งขี้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงขี้อยู่แล้วทไมมึงไม่ไมทอกางเกงวะเออแปลกนะมึงน,น,นั่งช้อว่าไป โอ้ไฟฟ้านี่วะใช่ไหมวะอุ้ยบีบคอตายอ่ะอี่นี่ไงตัวการใหญ่อีหัวคววยนี่ลูซแซมแซมเนี่ยจะตามท่านมาแล้วนะครับระวังหน่อยก็ดีนะครับ ฉันไม่กลัวคนอย่างมันหรอก <Which S 1> แลจ้ายังไงมันก็ต้องโดนฉันทำร้ายมันอยู่ดีเหมือนเมียมันมึกเออสองย<ป>ี่สิบปีก่อนยังไงล่ะ <But Sam. S 1> สกิปแม่งเลยยูเพรย์มาเส้นมากอะไรวะเฮ้อหักแม่งเลยสัต์ อ่ะตรงนั้นนะฮะให้เราวิ่งไปอย่างนั้นปึ๊บสเปคเดี๋ยวเรากด control แล้วก็กดสเปกนะฮะเลือกตรงนี้ฟุบแล้วก็ส่องดูอ่าตรงนั้นเลยซูมเข้าไปโอเคเมื่อซูมเสร็จแล้วเราก็กดเข้าประตูไปเอ้ยอย่ยาอยา่ยาอยา่ยาอย่าฮะอย่าอย่านั่งอย,ย,ย,ย่าโอ้ยสะอึกไม่ใช่สะดึกหรนีร่มันแบบเขาเรียกว่ายังไงนะอีกอ่าง ให้เข้าไปในอาคารนี้อ้ยยอยยยได้ยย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 ยมยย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 ่ยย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 ยเอาแต้ม ไม่ต้องตกใจน้องเฮ้ยเบ้เไดไงวะทำ็นไรปีนหน้าต่างไปฮึบฮึบชบชมุลงมาไอสัตว์ยิงไฟครับยิงไฟระแบงเฮ้ยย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 ยไว้ก่อนยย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 ย พูดดีเป็นสีแกตรูดนี่นะไฟยัดทางไหนวะกลมไว้ครับไม่กลมก็ไม่ใช่แซมอู้ชิดนี่แหละชิดของแท้แดกขี่นะ ไ,ไฟยิงไฟไม่ได้แสบต้องทีต้องทีเฮ้ยเวทริปอนสลดเดี๋ยวนะมีกระเสือกจบ ผมไม่น่าถีบเลยนะเนี่ยเสียฟอร์มเลยนะฮะมาเล่นฟอร์มดีอยู่ตลอดแต่ประมาณอ่ะนี่ก็ปืนที่ผมปลดล็อกนะอ่ะอผมเป็นเลือกเป็นอัปเกรดดีกว่าใส่ที่เก็บเสียงได้ป่ะใส่คอสใส่ตรงกล้องแล้วก็เลนแต่ผมเน้นเก็บเสียงดีกว่าเฮ้เดี๋ยวลองดูยิงเลยยังดังอยู่ไม่ได้สั่เอ้ย ยิงแสงเพื่อสร้างความมืดเออยิงแสงเพื่อความเพื่อสร้างความสว่างมั้งกดสวิฟต์บาร์อ๋อตรงนี้ฮึบโอ้โยโดดไกด์เวอร์กดเอ่อเดทกดขี้ควงฮึบ็บละไม่มีคนเห็นฮึบปิ้วการฆ่าต้องอาศัยความเงียบนะครับสปินเดอร์เซลนะฮะ เว้ยละไว้น้า right พ่อมึงเหรอสัสนี่ละมึง What the shit ก no ูจะไปรู้ไม่ขี้เหรอเฮ้ยนั่งไงชิดชิดพอเดี๋ยวละเจอขี้เหรอเจอขี้เหรอหนขี้หนขี้โอ้โหขี้อูโยยยโยโยขี้พ่อมึงอุ้ยอุ้ยยฮ้ยกดซีกดซีถุบหน้ามันเฮ้ย อุ้ยสัตว์เอ้เสียโฟมเลยกูมึงยิงไรมาสัตว์ยิงไรครับพี่โอ้พี่ชายอุย้ยยิงเฟลยิงเฟลยังเฟล,ยเฟล,ยเฟลอยู่ยังเฟลเอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาดีพี่มาทางนี้หน่อยดิยไม่มากูยิงเองเลยไหนว่าไฟแม่งกูมองไม่เห็นไฟเลยนี่เหรอนี่เหรอเนียนอยู่ตั้งนานไอสัตว์ ีทํากูบอดหัวเลยมึงโอเคเงียบอยู่เอ้ยกดเอฟอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยอืมเว้นี่ยเบืองเบืองเลยเต็มเต็มเลยเฮ้ยบะแบง แบง๋งแบง๋งแบงเอ้ยนั่นมันเกลระเบอยู่ไกลระเบอยามันต้องใช้หรอครับระเบิดไอ้เปลืองฮึบใครอยากหลับอีกใครอยากหลับใครง่วงใครง่วงไกลระเบอยโอ้โหชึบชึบชับชึบโอ้กูกูนึกว่าคนเฮ้ย ฟังกิ้งโฮอะไรมึงฟักกิ้งโฮเหรอออกมาคิวครับเกิดมาคิวแซมครับยึบๆปมาชวิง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  Surprise บินบินนี่เออคุณแซมครับไม่ทราบว่าด้านหลังคุณมีที่เก็บปืนนี่หรอบะแบงบะแบงบะแบง ข้ามแมงเห็นหมดโอเคไม่มีอะไรไปต่ออย่างกูชักลูกซองมันเล่นนะเฮ้ยโอ้เสียดายมากกดแซตไม่ได้ฮึบบีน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 โอเคเอาใครเล่นสลิปบิงด็อกไอพันอีกแล้วอ่าดึงครับฮึบเชิบช โอ้ยอยยยยยต้องเก็บคนหลังก่อนนะฮะเอยอย่างงี้ต้องเก็บคนนี้ก่อนเอ้ยไม่ได้ต้องเก็บอย่างงี้ต้องเก็บ,ยยกบแมงหมดเลยอืมหลับหลับหลับเกลับไปเนี่ยปิวปิวปิว,ปวยา,ยวา,วาลุงทับใส่หัวกูก็พอละอุ้ยกระตุกขอโทษนะเอ้ย ครับเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วะที่เมียเมียของแซมได้ซีเบงถึงทึ่งไปนะฮะเอาอยู่ไหนวะเออช่างเหอะเดินเดินไปก่อนอ่ะผมจะเลือกไปทางนี้ดีกว่าเพราะว่าเป็นทางหน้าต่างนะฮะน่าจะปลอดภัยกว่าโอ้ลิชิฮูลิชลงโ,โดรู้เรื่องเลยรู้จักโกงเงาวมั่งดิ

เอายิงกันเองละเฮ้ยเฮยยยยยยมาช็อตกันแม่งเลยเดี๋ยวไหนๆก็เป็นสงครามแล้วนะครับขอย่าตเลยไม่ต้องแอบเคี่ยวอะไรมันแล้วยิงไม่ยิงตีตีละมึงใครยังไม่ตายไอ้ยันนั้นยังไม่ตายหัวคุยเวลาไอสัดว้าวอ่ะเน้นมาแล้วเกี๊ยงอ่ามันมาแล้วมึงมามึงมาเอ้ยยย นี่ไงๆนี่มึงนี่ไงลรามึงนี่ไงเะมบ้าอะไรไม่เคยเห็นหน้าบางเหรอมองหน้าต่างหาพ่อมึงเหรอไอ้ยานบ้าข้างยิงอยู่ได้มึงยิงใช่ไหมมึงบ้าใช่ไหมมึงฆ่าเมียกูไอ้สัสมึงบ้าเหรอเฮ้ยไอ้สัสกดกลับอืมมึงทำอะไรกับเมียกูอย่ากจะมาดิช่อยหนู อย่าเนอะอย่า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  just s p e n d my head right uh, um, r i g h my l o v ยร้องก็ไม่ถูกยอมรับอ่ะอ่ะกด C กด C อืมลงไปเล่นเปบนโนหน่อยนะนี่ละมึงสนุกป่ะอีกหน่อยจะได้เป็นเหมือนดาวินชีแล้วนะฉันก็ตัวฉันก็ตัวฉันไม่อยากทำอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วแกทําทําไมถ้าแกไม่อยากทำไอ้ตุ๊ดฉันแค่รักความสนุกฮะฉันแกไม่เคยฟังหรอเพลงรักสนุกอ,ะอ่ะอ๋อเพลงนั้นเ,เหรอที่เธอเป็นรักสนุกที่อะไรใช่ไหมอยากหล่นลงไปหรือเปล่าละ่ะเสียงอะไรอะ่ะโว้ยนี่ จะหนีไม่ไหนอีสัตว์มาเนี่ยแต่ไม่มีทางสู้ฉันได้หรอกแกมันโง่โง่เหรอโง่ใช่ไหมอุ้ยแสงอะไรอ่ะชุดของหน่วยอะไรใะอย่างน,นงะแซมใจเย็นไว้ไม่ต้องมาพูด นายอาจจะถูกจับได้นะแต่มีปัญหาครอบครัวของฉันครอบครัวก็เรื่องของครอบครัวนี่เด้ออะไรอะ่ะชิโอเคเดี๋ยวมันก็จะเริ่ม c h เตอร์วันละนีก็หมดช่วงเทลละยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายาย,าย,ายกับกับเออร์สปินน์ดอว์เซลคอมพิชันแบบสตรอรี่โหมดนะครับโอเคบ๊ายบาย,บาย,บาย